c ความรู้สึกที่ของผมที่มีต่อเมนะครับวันนี้ยังตื่นเต้นเหมือนวันแรกที่ได้เจอกับเขาเลยครับ <c oughs> สุดยอดผมอยากจะบอกเมตรงนี้เลยนะครับต่อนหน้าทุกคนผม,ผมจะดูแลเมให้ดีที่สุดเท่าที่ผมสามารถทำได้ครับ <c oughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ จะอยู่ข้างๆเขาครับดูแลเขาแบบนี้ต่อไปครับเรื่อยๆครับขอบคุณครับ รักเม่นะครอย่ป๊อบรักแม่หน่อยรักแักแม่นะครับกยากมันจะนแม่เสียบมันจะโนแมเสียบเสียดยเูอนจริงๆร้อนจริงๆรนจริงๆผ่านไหมผ่านหมสัญญาได้ไหมคะว่าจะดูแลพี่สาวมุกเนนี้สัญญาได้ครับ You Standing in silence, the stars lean in. In my chest, I can feel this is where we begin. You're bringing heaven down to earth. A symphony. Beauty and the grace Nothing we would change at all a feeling that is deep. us to something ขอบคุณเชานะคะที่น่ารักเสมอมาเนาะก็วันแรกเป็นยังไงเขาก็เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้เสมอเลยค่ะชาจะเป็นผู้ชายที่ดีแบบนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีตัวอย่างที่ดีก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ของเชาที่ดูแลเชามาอย่างดีทําให้เชาเป็นแฟนที่น่ารักแบบนี้มาตลอดจนกระทั่งวันนี้เลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าเขาก็จะน่ารักกับเมย์แบบนี้ตลอดไปแล้วก็จะมีความเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ตลอดไปค่ะ ส่วนเมก็จะดูแลชาวให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานครอบครัวของชาวและก็ครอบครัวของเมยนะคะที่ดูแลและให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่องค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมง,งานขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านงานวันนี้บรรยากาศอบอุน่นและประทับใจมากค่ะเป็นวันที่ดีที่สุดวันหนึ่งของเมย์และชาวและจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ